สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินหอยยักษ์หอยใหญ่ครับพี่น้องนะครับหอยแครงเพิ่นว่าหอยแครงจักรพรรดินะครับครั้งแรกนำหามาโดนนะครับเป็นปีแล้วนะครับเราก็เลยพ้อเพิ่นเก็บไว้ให้นะครับพี่น้องเบิ่ง บ่แม่นน้อยๆนะครับผมป๊าดโธ่เบิ่งเอาโลด นะครับใหญ่คักใหญ่แน่แหมหอยแครงจักรพรรดินะครับเพิ่นว่านะครับผมมื้อนี้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆครับ โอ้ยจัดเลยพี่น้องคำใหญ่ๆพูดอะ เนื้ออื้อหือ อยากนำบ่มา เอาตัวใหญ่ๆคำใหญ่ๆนี่ล่ะก่อนครับพี่น้อง โอ้โห มาครับมา อืม
เอาคิดคนมาตัวเอง ตัวนั้นได้อยู่ของ
คำใหญ่หลาย เว้าบ่ได้ กรุบกรุบดีมากครับ อืม สุดยอด หมากับย่านครับย่านฟ้าฮ้อง สุดยอด
เอาลูกเอาลูกกุญแจลง
เอานี่ลงไปนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ด <coughs> ราดลงไป อืม สดเอาจั่งซี้ก็ได้ครับ
ให้มันหอยไว้มันมี
อื ม
แต่เฮ็ดแนว
พี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ อืมพี่น้องเอ้ย
บิดจับได้มันเพียงยังบิดขึ้นบ่ได้
พูดนะ
โอ้อันไหนมันก็เข้าได้
อือหือ
มันว่าเข้าได้ บิดจับแม่มันคือบิดจับได้ บ่ได้บ่เอา เสียมาใส่ก็บ่ได้ ยัดเข้าไปมันได้
มักความที่มัน
มันดีโพด
กรุบกรุบกรุบดีครับ อืม อืม อื
นี่แหละ เป็นกุญแจบ่มาก
ใหญ่คักใหญ่เนี่ย
มันมากจังหวะมันมากก็ดีเลยนะมันได้เงินเลย
เทน้ำรินน้ำมันออกจักหน่อยครับ เอาน้ำมันออกเลย อือ
ได้เป๊ก
ป๊าด หลายคัก
เป๊กได้เลย
นี่
นั่น
สดๆเลยนะครับบ่มี หน่วยตายเลย
มันมีหลอกมันอยู่นี่ว่า
เออบอกมานิดนึงหมุนได้ปั๊บโลดคลิกได้ปั๊บเลย
คันตายนี่มันคือมันสิตี นะครับเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นว่า ครับเพราะว่าได้มานี่บ่มีหน่วยใดตีเลย
แค่การเปลี่ยนตัวหมด
ถังน้ำมันนั่น หาแนวมาห้องไว้อย่ามันล็อกมันเปิดแขนบ่ได้นะมันคนละ เออหาแนวมาห้องไว้อย่ามันล็อก เอามาห้องไว้
อืม นั่นได้ อืม อืมมันอยู่นอกจังหวัด
มันบ่ได้จริง
ก็เดี๋ยวพอไปผล ที่ได้เนี่ยได้
ๆเดี๋ยวก่อนมันไม่ดี
เป็นหยังเป็นหยังข้าวเหนียว
ผลแมน
เทน้ำมันลงนี่แหละพี่น้อง
มันมีคือ
จั่งใดก็สิได้ล้างคือเก่านะครับ
มองเยอะเท่มีบ่เอามาหามาใส่บ่ หินเกียร์มันบ่มี หินเกียร์พอลูกมาไปบ้าน ยามันล็อกตัวนี้
อื้อหือ
ไว้ เอายังมา
อ่อนซ้อน
ทับมันไว้ สบายดี
เอา ของผู้ใดล่ะลอตเตอรี่
ของมันสองใบมันบ่
เออ
เอาไปไว้ กระเป๋ามันเปียกที่เขาไปเอาอ่ะ
โอ้ แล้วแม่ไว้ในกระเป๋า
อื้อหือ
เอาไว้ในกระเป๋ามันบ่
หินเกียร์ไปที่ ที่ข้างหลัง ที่นี้เกียร์เกียร์เกียร์ลำบาก
<laughs> เพิ่นขายโลละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ แต่ว่าต้องสั่ง สิบสองโลขึ้นไปนะครับ จั่งสิได้ราคาโลละหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็เป็นตาสั่งหลายอยู่ครับ เพราะว่า เอ่อ โลหนึ่งมันก็ได้สี่ห้าโตนี่ล่ะนะครับ
เออซึ่งของหามัน มัน
อืม
มันมันได้ได้บางหัน มันบ้า มันบอกวิ่งเขาไปยังมันเปิดได้มัน มันคิดได้เยอะแล้ว
ผักแทบสิบ่ได้แตะ เพราะว่ามันคำใหญ่มันเต็มปาก
แม่มันก็คือกัน <laughs> ลูกของฮอนด้า โอ้ยนี่มันจะเป็นลูกของเป๊กนี่อันเฮ็ดอยู่นี่ลูกของคันนี่แหละแม่นแม่นคือ ลูกของคันโตคันเขียวโต ที่ได้กันอยู่พอได้อยู่ว่าหันเป็นว่ามันได้ใช่
โอ้ย เบิ่งแหน่ เนื้อแหม
ผมมันก็ลงของเกียร์ ช่วงนี้
เนื้อหลายครับ อืม จับจั่งซี้โลดขออนุญาตครับ
ต้องได้เพราะว่าต้อง คอยออกคอยของมันได้ หาแนวไปดัน
เบิ่งแหน่เนาะ
หาแนวไปดันล็อกน้ำมันพร้อมยานมันล็อก ออกตลาดถึงเป็นเฮ็ดใหม่ ตัวพี่ออกไปขายเลยครับ แว่ร้านเขาโอ้ยร้านเฮ็ดกุญแจอยู่ไสบุ เห็นก็เฮ็ดโลด เขาเขาคือว่า ยัง
ป๊าดพี่น้อง <coughs> ตอนนี้กินไปแล้ว สิบกว่าตัว รู้สึกได้เลยว่า อิ่ม อืม
เอาเอาไปขวดให้หยัง ขวดให้หยังอยู่ โอ้ยไปขวดหน่อยๆก็เอา เศร้าไป นั่นห้องไว้อยู่
ฝนสิตกอยู่บ่ต้องอาบก็ได้ดอก
ห่วย ยามที่สุดทำเมื่อวานเอาบักหลาฝนตกครับ
อืม ฟ้าร้องบึ้มๆอยู่
ก็บ่คือกันเนาะ
แต่ว่าร้องอยู่ แต่ไกลพู้นล่ะพี่น้องเบิ่งทรง
แนวว่าง ลูกโหลดแนวว่าง
มันหั้งได้ยินซื่อซื่อ
มีคน
ช่วงนี้มันหน้าฝนมันก็
โอ้ยให้เอา
สิตกซุมื้ออยู่นะครับ ฝนก็ได้
ได้บ่
แบ่งให้ลุงเก๋นำแหน่
ได้บ่ ว่าหันคือว่าได้แล้ว
ได้
มันเปิดแล้วมันได้อยู่แต่มันบ่ได้ซัวตลอด
มันบ่ได้ทันที
เองเราออกเด้อ
มันบ่ได้ทันทีบ่มีหยังดอก
มันบ่ได้
เอา ว่าเพิ่นห้องอันบ่ให้มันล็อกไปห้องหม้องมันล็อกก็ได้เด้ดันบ่ให้มันล็อกก็ได้เด้
อ๋อมันมีนี่นะ มันมีโบกอยู่นี่ขาดก็บ่ได้เฮ็ด มันมีโบกอยู่ข้างนี้
โอ้ยเปิดไปมันมี
โอ้ยเพื่อนเธอเดี๋ยวเขาสิลำ แค่มันขี่ไปก่อนได้ไหม
ฮะ
แกนสิขาดได้นี่มันบ่ได้ของ มันเป็นเสียกล่องแล้วมันสิเห็นอยู่ดอกขี่มันแกน
ว้าย
ที่เห็นได้จั่งใดเนาะจักขี่มาแต่ไสเนี่ย
ที่หม้องสุดท้าย
ยายตูนมาแล้วบ่ ฮะ แม่นบ่
ไปหยังกินไป ไปกิน
ไปตลาด ฝากเลาซื้อทุเรียน อีกพันกว่า แต้มมาเอานี่แต้ม แต้มมาเอานี่เร็ว
มาเองโยม ฮั่น ทำทายานแม่งกิน
ย้านได้เนาะมันเล่นนำหมาคัก
เออเล่นมันก็ย่านมันน้อยอีตุนอีน้อยอีแต้ม เป็นไงอยู่นี่
ตัวเว้ย
พอเรากับเขามันยังยึดได้อยู่อย่าไป ยอมแพ้มันไม่ค่อยเฮ็ดค่อยยังไป
มีกระเทีย
ฮะ หาเล่นหายังไปมัน
หาหามัน เนาะ แก
ฮะ
เขาต้องการอันนี้ อันนี้สิเป็นตัวดันเข้าไปในมันล็อกได้ เกี่ยวไป ล็อกมันสิดัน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 
กูหาสันมันได้วางหันมันที่มันเฮ็ดไว้อยู่หา
อืม
โอ้
สันกุเตมันนั่น
พี่น้องเอ้ย กินบ่เบิดครับ
หาสันกุเตมัน
ตัวสายตัว
หลายครับ เหลืออยู่หกตัว สู้บ่ไหว
มันนั่นเป็นกุญแจพันของมือพันเขียวมัน
อื้อหือมันบ่แม่น ตัวน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
กุญแจกู
ตัวบักใหญ่ นะครับเบิ่งนะ
แจหายกูทุบองค์สิ
ให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง
เบิ่ง ของ
คิดเบิ่งแล้วว่าขนาดมือผมใหญ่ๆเนี่ยนะครับ อืม
บิดไปบิดมาได้ตัวนี่มันมันนี่มัน
เห็นบ่ ป๊าดอิหยังมาตัวใหญ่คักใหญ่แน่
กุญแจมือลูก
นะครับ กินบ่เบิดก็บ่ได้ถิ้มนะครับพี่น้องก็เอาไว้คือเก่าแปรรูปดีบ่ดีเอาอันตอนนี้หั่นๆๆๆนะครับให้มันเป็นตอนน้อยๆแล้วเราก็เอามาแปรรูปเป็น <coughs> ผัดกะเพราเป็นอิหยังก็ได้แล้วแต่เราสิสิบูรณาการเอานะครับพี่น้องเนาะเอ้าคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ให้การติดตามนะครับบ่ว่าสิเป็น อ่าให้การสนับสนุนนำนะครับบ่ว่าสิเป็นขนมจีนปลาร้าหรือว่ากระเทียมโทนเนาะพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้บ่ได้เอากระเทียมโทนมากินเลยนะครับเพราะว่า มันบ่เป็นตากินกับผักปานใดนะครับพี่น้องเพราะว่ามันหลายแล้วมันสิอิ่มก่อนปัญหานะครับก็เลยบ่ค่อยกินปานใดเอ้า พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ